สั่งลุยบวกเทพอุดรขอทีมงานจงโชคดี
สาม สองหนึ่งไป
ไปลูกไป ดันไปลูกดันไปดันไปโอ้
โอ้ตึงตึงตึง
ตึงตึงแล้วนะครับ กับปลายทางปลายทาง
ตึงตึง
ครับถอดงามนะครับปลายทางไปมีอาการแกว่งวืดวาด เอาบังได้คือกัน
เจโบสั่งลุยนะครับเทพอุดร แอดเทวดาคิวที่สิบพุ่นนะครับสอดออกเครื่องแล้ว